สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่บ้านกันจะพาทุกท่านเนี่ยเก็บผักพลูคาวหรือว่าผักคาวตองเนี่ยไปทำชานะฮะมันเกิดเองตามธรรมชาติเราซื้อมาต้นหนึ่งเนี่ย20 บาท เอาไปปักชำแล้วมันขยายแบบว่าโอ้โหเป็นกอใหญ่มาก ไม่รู้จะทำยังไงกินกับลาบแล้วก็แล้วกินกับน้ำพริกแล้วก็แล้ว มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย เป็นผักพื้นบ้านนะฮะในภูมิภาคเรานี่แหละจะรู้จักกันผักพลูคาวหรือผักคาวตองประโยชน์มันเยอะมากเลยนะ จริงๆแล้วมันป้องกันไวรัสมันแก้พิษมันป้องกันมะเร็งมันโอ้โหสารพัดเลยมันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไง แปลงผักคาวตองก็ไม่ถึงกับเป็นแปลงนะผมว่า <laughs> มันเป็นล้อรถอะเราเอาล้อรถมาแล้วก็ดินดำใส่ลงไปแล้วก็ปลูกไปต้นสองต้น ตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหเป็นพุ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า ตัดกิ่งมันนะฮะ มันจะประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าผักคูตาวหรือผักคาวตองมันกินได้ทั้งต้น ปกติเนี่ยเขานิยมกินกับน้ำพริกหรือกินกับลาบ กินกับน้ำพริกหรือกินกับลาบนะฮะ เนี่ยมันเยอะมากโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน มันชอบชื้น ชอบดินชื้นๆแล้วก็อยู่ในร่มนะฮะ เขาไปหมักมีงานวิจัยหลายๆงานที่เขาไปหมักกับชีวภาพมันเกิดไบโอ เป็นสายเชื้อจุลินทรีย์อ่ะต้านไวรัสต้าน HIV อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ปลูกง่ายมาก <laughs> แป๊บเดียวเกิดแล้ว เดี๋ยวจะเก็บไปทำชากัน เราจะตัดทั้งนี้เลยฮะทั้งต้นแบบนี้เลยนี่ <laughs> ดูดิ หลังจากเราเก็บผักคาวตองหรือว่าผักพลูคาวมาแล้วนะฮะตรงนี้เราก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วเอาไปนึ่ง <laughs> แล้วค่อยมาตากนะ จะต้องตัดเป็นชิ้นๆทำไมต้องตัดเป็นชิ้นๆมันจะได้แห้งเร็วแล้วก็เหมาะสำหรับทำชามากกว่า ชาใบไม้ชายอดไม้นะฮะเวลาชงมันจะดีกว่า ในมุมมองผมนะ แล้วทำไมต้องเอาไปนึ่งเอ่ยผมว่ามันเป็นการทำความสะอาดนะครับ เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะเล็กๆอย่างนี้ไอ้ก้านมันก็กินได้แต่ผมว่ามันแข็งไปอ่ะเอาแค่อ่อนๆแล้วก็ ทิ้งไป หั่นเป็นชิ้นๆตัดเป็นชิ้นๆอันนี้คือเราสโลไลท์ช้าๆนะฮะบางทีเราจุ่มน้ำปุ๊บแล้วก็ไป พอเราจุ่มน้ำปึ้งเนี่ยเราก็หั่นเป็นแว่นๆแว่นๆเลยแล้วก็ไปนึ่งเลย โอ้อยู่ใกล้นี่หอมมากเลยเนี่ยผักคาวตองเนี่ย มันเป็นสมุนไพรนะฮะผมเคยเจอเขาเอาไปหมัก แล้วก็ทำใส่ขวดน้ำ หมักแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็ขายกันขายแพงด้วยนะขวดหนึ่งอ่ะ ขับน้ำคาวปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ชื่อมันก็บอก คาวทอง หลังจากที่เราหั่นผักคาวตองหรือผัก พลูคาวเรียบร้อยนะฮะมันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะแช่น้ำแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะฮะล้างน้ำให้สะอาด สำคัญมากเลยคือ <laughs> ความสะอาดนี่แหละเพราะเราเก็บมาจากมันเป็นผักติดดินมันจะมีพวกไข่พยาธิพวกอะไรมีฝุ่นอะไรด้วยนะฮะเราก็ล้าง แล้ว เอาไปนึ่งครับทีนี้เอาไปนึ่งให้ สาเหตุที่นึ่งเนี่ยเพื่อเป็นการน็อกน็อกโอ้ยหอมจังเลย กลิ่นมันหอมฟุ้งเลยนะเนี่ย <laughs> เหมือน ที่เราหั่นๆนั้นให้หมูเลย <laughs> ผักบุ้งนะ ไม่รู้ใครเคยเลี้ยงหมูไหมที่เก็บผักบุ้งมาหั่น แล้วเราก็เอาไปนึ่งเพื่อน็อกแล้วก็เป็นการรักษาสภาพของผักไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยการนึ่งเนี่ยสำคัญมากเลย การ ทำชาทุกอย่างนะครับบางที มันต้องผ่านความร้อนอ่ะแล้วนี่ใบยังเหลืออยู่เลย จะได้เก็บรักษาได้นานขึ้นด้วย โอเคอันนี้เราก็ เอาไปนึ่งให้สุกแล้วก็ตากแดด อันนี้จะเป็นผักคาวตอง <laughs> เราใส่แจกันไว้นะ แมงมาตอม ผักคาวตองเนี่ย นอกจากจะกินได้แล้วยังทำเป็นไอ้ประดับเป็นแจกันประดับได้ด้วย ปะเดี๋ยว เอาไปนึ่งครับผมเอาไปนึ่งให้สุกเพื่อน็อก อันนี้เราหั่นแล้วนะมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้าเราใช้เขียงแล้วก็ใช้มีดหั่นนะมันจะเป็นแว่นๆแล้วก็สวยมากอันนี้เราทำกินเองแบบว่าเก็บได้ หลังจากที่เราล้าง ผักพลูคาวหรือผักคาวตองเสร็จเราก็จะเทใส่ ในหวดแล้วนำไปนึ่งนะฮะ โอเคจากนั้นก็นึ่งประมาณสัก5นาทีให้เขา เป็นไอลอยขึ้นไปแล้วก็ปะทุนะแล้วก็เอาไปตาก ตอนนี้ได้5นาทีแล้วหลังจากที่เรานึ่ง เราก็ปิดแก๊สครับ จากนั้นก็ ฝาหม้อกลิ่นมันจะ หอมคล้ายๆสมุนไพรคล้ายๆกับใบไม้ทั่วไปแต่ว่ามันจะกลิ่นเฉพาะหน่อยนะฮะ นี่เห็นไหม หอมมากแล้วก็เทใส่ในตัว ชามเราแล้วก็ไปตากแดดครับ หลังจากที่เรานึ่งผักคาวตองเราเสร็จนะมันก็จะเป็นชื้นๆอย่างนี้ออกเละๆหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็เอามาตากแดดสัก 2-3 วันมันจะแห้งกรอบแล้วก็ไปชงชานะฮะ อันนี้ประมาณ5นาทีนะลักษณะเห็นไหมฮะ จะได้กลิ่นหอมออกเปรี้ยวๆหน่อยตรงนี้นะตากไว้เลยครับ ตอนนี้เรายังเก็บดอกอัญชันตากแดดอยู่นะฮะ อัญชันเนี่ยนึกว่ามันมีเฉพาะหน้าฝนนะความจริงไม่ใช่นะหน้านี้ขนาดหน้าร้อนหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนยังเยอะอยู่เลยแล้วก็ยังเก็บมาตากแดดอยู่เหมือนเดิม โอเคจากนั้นเราก็รอให้เขาแห้งกรอบอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันหลังจากที่เขาแห้งแล้วว่ารสชาติ จะเป็นยังไงนะ <laughs> เป็นชาสมุนไพรที่เราปลูกเองแถบนี้แหละนะฮะแปรรูปเอาไว้ดื่มกินกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ชา ผักคาวตองเราก็เริ่มแข็งแล้วนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะ มองเห็นไหมเอ่ยใกล้ๆหน่อยนะฮะเนี่ย กลิ่นชากลิ่นหอมมากเหมือนชาเลย เนี่ยนะกลิ่นชาจริงๆของจริงนะฮะเนี่ยนะ นะเริ่มกรอบแล้วเดี๋ยวจะกรอบแล้วก็ บดเป็นผงบดแล้วก็ให้มันเป็นผงนะฮะแล้วเราก็ชงดื่มกันตอนนี้ตาก ไว้ก่อนนะฮะเนี่ยมันเริ่มกรอบแล้วเนี่ย ชาผักเนี่ยอันนี้คือแข็งละเห็นไหมเริ่มบดแล้วก็บี้บี้บี้แล้วมันจะบดเป็นผงๆนะฮะเนี่ยแล้วก็เอาผงเนี่ยไปชงดื่มกันอาจจะรอแป๊บน่าจะอีกหน่อยน่าจะได้ ชาสำเร็จรูปพร้อมดื่มเป็นชาเพื่อสุขภาพจากสมุนไพรคาวตองสมุนไพรพื้นบ้านพื้นถิ่นที่เห็นกันทั่วไปแล้วมันเกิดเยอะมากกินไม่หมดกินไม่ทันแล้วก็ต้องมาทำชากัน อันนี้น่าจะเป็นแดดที่3ของ ผักคาวตองเราแล้วนะฮะเริ่มกรอบแล้ว เริ่มกรอบหน่อยหนึ่งละนี่จะเริ่มบดเป็นผงได้แล้วนะครับ โอเคน่าจะพรุ่งนี้ เราน่าจะได้กิน ชิมรสชาติของชาผักคาวตองเรานะฮะนี่ลักษณะดมก่อน ยังได้กลิ่นความหอมมันอ่อนของชาอยู่ ตอนนี้ชาดอก คาวตองเราก็เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะ เก็บใส่ถุงเอาไว้ชงกันนะฮะเก็บใส่ถุงไว้ เอาไว้ชงตอนเช้าๆกินคู่กับกาแฟเป็นชาสมุนไพรที่เรา อันนี้เองนะฮะที่เราทำเองหมดเลย ก็เอาใส่ในถุงแบบนี้นะฮะ เนี่ยมันจะประมาณนี้ นี่ มันได้ไม่เยอะหรอก <laughs> เหมือนจะเยอะจริงๆเราได้นิดเดียวนะครับ เห็นบีบีไหมเห็นบีบีป่ะครับวันนี้บีบี นั่งอยู่ที่กระท่อม บีบีอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปชงชากันครับ หลังจากที่เรานำชาผักคาวตองใส่ในถุงเรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาชงดื่มกันวันนี้มาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตั้งหลายวัน <laughs> ตั้งแต่การนึ่งจนถึงการตากจนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายที่ให้เราได้ดื่มกินนะครับผมเอามาลองดูกันอันนี้ก็จะเป็นที่ชงชานะฮะในแก้วชาธรรมดา ก็ เปิดออก มันจะเป็นผงๆนะฮะเอาไปดูใกล้ๆหน่อยจะเป็นผงๆประมาณนี้ นี่เป็นผงๆอย่างนี้โอ้หล่นก็มีนะฮะ เราก็เปิดที่เปิดชาเรา เอาชา ผักคาวตองนะฮะประมาณสัก1กำมือ เปิดแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ นิดนึงมันจะเห็นรสชาติไหมมันจะรู้รสชาติไหมเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะจะได้รู้รสชาติจริงๆเลย ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็ ปิดไว้ แล้วก็กดน้ำร้อนครับ น้ำร้อนแรกเนี่ยเราจะยังไม่กินเราจะล้างก่อนล้างชาเรา เราจะล้างชาก่อนนะฮะ ล้างชาเราให้ล้างฝุ่นล้างอะไรเงี้ยกดน้ำร้อนหนักๆใส่เข้าไป จากนั้นก็เททิ้งนะครับ เททิ้ง โอเค ก็เททิ้งเลย ทีนี้น้ำเนี้ยเราถึงจะชงดื่มจริงๆ กดน้ำร้อนใส่ในกาดิบนะฮะนี่เป็นกาดิบทั่วไปเลย โอเคจากนั้นก็ รินน้ำร้อนใส่ใน อันนี้จะเป็น ที่ชงชานะฮะ โดยเฉพาะเลยจะมีที่กรองด้วย ถึงระดับหนึ่งแล้วก็ปิดไว้ จากนั้นก็รอประมาณสัก 3-5 นาทีเพื่อให้ ชาเรามันละลายน้ำให้สารต่างๆที่อยู่ในใบ ชานี่ออกมานะฮะมันจะเป็นผงๆหน่อยเห็นไหมฮะนี่ มันจะลอยอยู่ข้างบน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อ <laughs> ชาผักคาวตองครับผม จากที่เราทำกันเยอะมากอ่ะเหลือนิดเดียวเอง พอนึ่งแล้วก็ตากแดดอ่ะ เหลือไม่เยอะเลยนิดเดียวเอง มา เรามาชิม ชาผักคาวตองหรือว่าผักพลูคาวกัน น้ำใสมากไม่มีสีเหลืองไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นน้ำธรรมดานี่แหละ ดมกลิ่น ดมกลิ่นแล้วก็กลิ่นผักคาวตอง กลิ่นออกเปรี้ยวๆหน่อยกลิ่นออกหมักๆเปรี้ยวๆ กลิ่นชาเลยแหละ <laughs> นี่นะฮะนี่คือใบผักคาวตองนี่ที่เราเก็บมานึ่งแล้วก็ตากแดดให้แห้งนี่คือเราเอามาประดับ เนี่ยคือจากใบเขียวๆอย่างนี้นะมันจะกลายแปรรูปเป็นชาแบบนี้ใส่ถุงนี้นะฮะแล้วก็นำมาชง กินกินกินดื่มดื่มกันนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่ารสชาติแล้วก็รีวิวด้วย หอมชื่นใจหอมนำ ต้องอมไว้ในปากนิดหน่อย เปรี้ยว ออกเปรี้ยวนิดนึง เป็นชาที่ออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หอมอ่อนๆแล้วก็อโรมาบำบัด รู้สึกสบายใจมากๆเลยรู้สึกสบายใจแล้วก็ ผ่อนคลายสบายใจผ่อนคลายเปรี้ยว นิดหน่อยแล้วก็หอมแบบ รู้สึกดีอ่ะรู้สึกว่าสงบ พอได้กลิ่นในดอกผักคาวตองรู้สึกสงบมาก อร่อยต้องบอกว่าอร่อยนะของเขาดีจริง แน่ของจริงนะฮะนี่ผักคาวตองที่เราเก็บมาใบมันเป็นรูปหัวใจสีเขียว รูปหัวใจสีเขียว ดอกมันจะเป็นสีขาวๆพุ่มๆหน่อยเกิดง่ายมาก นิยมนำมากินกับน้ำพริกกินกับลาบ พอเราตักมาเยอะตัดมาเยอะแล้วเอามาแปรรูปเนี่ยเอาไปนึ่งเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวนะฮะ กินหมดเลยแล้วกันนะ อร่อยครับ อร่อยมาก เป็นชาเพื่อสุขภาพชาผักพื้นบ้านที่เราคิดค้นแล้วก็นำมาแปรรูปแล้วก็เก็บไว้ชงดื่มตอนเช้าๆนะฮะเวลาดื่มกาแฟเสร็จเนี่ย ก็จะตามด้วยชา ผักพลูคาวหรือผักคาวตองแบบนี้ใส่ถุงนะครับผมเอาไว้ดื่มอันนี้ดื่มสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะหมดแล้วมันไม่ได้เยอะอะไรจากเต็มกระด้งอ่ะเหลือแค่นิดเดียวนะเอาไว้ดื่มก็หอมชื่นใจดี โอเคนะครับใครที่มีผักคาวตองเยอะๆผักพลูคาวเยอะๆก็เก็บมาหั่นเป็นชิ้นๆนะฮะแล้วก็เอาไปนึ่งให้สุกแล้วเพื่อน็อกนะฮะแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งแล้วก็บรรจุใส่แพ็กเกจหรือถ้าคนที่ไอเดียดีๆหน่อยก็ใส่ถุงชารับรองว่า เพิ่มมูลค่าให้กับพืชผักเรานะฮะมีประโยชน์กับสุขภาพแล้วก็ร่างกายเราวันนี้ลาทุกท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ สวัสดีครับ